For two miles.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปดู วิวนะคะ เป็นวิว ที่เรากำลังจะเข้าเมืองแฮโรเกต ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่เรามาบ่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะจัดงาน Harrogate Spring Show แล้วก็ Harrogate Autumn Show นะคะ เป็นงานเกี่ยวกับดอกไม้ค่ะ โชว์ดอกไม้นะคะ ทริปนี้เป็นการย้ายย้ายแคมป์ของเราค่ะ เรากำลังจะไปที่แคมป์ที่สามนะคะ อันนี้เราเข้าสู่ตัวเมืองแฮโรเกต เป็นเมืองที่บ้านช่องราคาแพงค่ะทุกคน ดิฉันเคยอยากมาอยู่ที่เมืองนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่มีกระตุ้งกระตังมากพอที่จะมาซื้อบ้านอยู่แถวนี้ได้ค่ะ <laughs> ลุงจนหัวเอียน
Mm.
<laughs> อันนี้เป็น graveyard
Crematorium
สุสานนะคะ
as well.
ตอนที่เรามาดูดอกไม้นะคะ เราจะเลี้ยวไปทางซ้ายค่ะ มาดูเกือบทุกปีอะค่ะ เพราะว่าบ้าดอกไม้อย่างที่ทุกคนดูในคลิปนะ
We've been in there many times.
ไปต่อค่ะทุกคน นี่ค่ะถนนที่เราไปดูโชว์นะคะ ทางนี้ เราจะกำลังเข้าตัวเมืองไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ แต่ว่าน้องแซดแนปจะพาเราไปถนนเส้นไหนเดี๋ยวดูค่ะ
Great Yorkshire Show's on in July. That's here. It's an agricultural show.
จุลายเราอยู่สกอตแลนด์แล้วที่รัก
Yeah. I'm not saying I want to go. Very big, very busy.
สวยจัง <laughs> ดิฉันเวลาในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ สายตาดิฉันไม่ได้ดูอะไร ดูแค่ต้นไม้ ดอกไม้ เอ็ม จี มีนะคะทุกคน นี่ เอ็ม จี ก็มีนะ ปั๊มนี้คุ้นๆไหมคะ <laughs> อะไร
Car in front.
อืม ไปดูเขาแล้วก็เสียววูบ
Let us swerving.
เอ อ อืม เขาปาดกันเมื่อกี้
And tailgating the red one as well.
อืม ชอบไปดูเขาแล้วตัวเองก็เหยียบเบรกเอง
After three quarters of a mile, take the second exit at the roundabout.
อันนี้ เรา ไม่เชิงเข้าตัวเมืองทางฝั่งซ้ายเมื่อกี้นะคะ เราตัดมาที่ถนนเส้นนี้ เส้นนี้ไม่ไม่คับแคบเท่าไหร่ ไม่ไม่เป็นใจกลางนะคะ <laughs> ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปเมื่อกี้นี่คือใจกลางค่ะ เข้าไปนี่โอ้ยรถขยับทีละสองสามคันไฟแดง ขยับสองสามคันไฟแดงค่ะ
No, it's an Audi.
นี่เป็นรอบนอก เมื่อเช้าอากาศหนาวมากทุกคน ครึ้มมากค่ะ สิบองศาแล้วก็มีลมโอ้โห ไม่โอเคเลยอ่ะ บ้านเรือนก็จะมีเก่าๆใหม่ๆปนกันนะคะ
Can't wait. Typical Audi. Sorry.
อดปากไม่ได้เลยอ่ะลุงอ่ะ
After three hundred yards, take the second exit at the roundabout towards Skipton.
เป้าหมายเราจะไปที่ Skipton
Out.
วงเวียนนะคะ รถในวงเวียนไปก่อนเสมอ
Now take the exit towards Skipton.
จากแฮโรเกตเราจะไปที่สกิปตันนะคะ แต่ว่าสถานที่ที่เราจะไปแวะก่อนที่จะไปแคมป์ที่สามก็คือ Bolton Abbey ครั้งก่อนพาไป Bolton Castle ซึ่งเป็นปราสาท Bolton นะคะ ครั้งนี้จะไม่ใช่ปราสาท แต่ว่าจะเป็น Abbey ไม่รู้ว่ามีความเกี่ยวเนื่องกันกับปราสาทโบลตันหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
Why they're in different places, I don't know.
เราไม่เคยมาถนนเส้นนี้ค่ะทุกคน เราเคยเข้าแต่ใจกลางเมืองที่เป็นแบบรถติดมากมายนะคะ
After one mile, take the second exit at the roundabout.
ลุงก็สปีดไม่ได้ดูคันอื่นเขาเลยนะลุง
Never easy driving through Harrogate.
จ้า นี่ค่ะวิธีการใช้ชีวิต คนมีหมาต้องเอาหมาออกมาเดินนะคะ มันเป็นกฎที่เขาตั้งไว้เลย แล้วก็การ เดินหมาจะต้องใส่สายจูง ถ้าหากว่าหมาที่ ที่คุณคิดว่าฝึกดีแล้ว ไม่ทำความเดือดร้อนให้คนอื่น ก็ปล่อยออกสายจูงได้นะคะ แต่คุณจะต้องควบคุมดูแลดีๆ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาโดนปรับนะคะ ถ้าหากว่ารถชนหมา หรือหมาไปกัดคนอื่น หรืออะไรก็ตาม เรื่องใหญ่จะตามมาค่ะ นะคะ จะมีทั้งความใหม่แล้วก็ความเก่าอยู่ที่เมืองนี้ค่ะ คนวัยเกษียณก็มีความสุขค่ะทุกคน เพราะว่ากว่าจะเกษียณได้ก็ทำงานแล้วก็จ่ายภาษีจนหลังอานนะคะทุกคน
Thought it wanted to go across that. Oh, why?
เหมือนลุงอะค่ะ ลุงตอนที่ยังทำงานอยู่จ่ายภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน เงินหนึ่งร้อยบาทได้รับแค่หกสิบบาทค่ะ ตอนที่ทำงานเปรียบเทียบนะคะ หลายๆคนบอกโอ้อิจฉาจัง มีเงินบำนาญกินสบายๆ ทุกคนคะ กว่าจะได้เงินบำนาญหลังอานนะคะ จ่ายภาษีจน
That's a nice Land Rover. Oh, what is that?
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ คนก็จะหยุดแล้วก็ค่อนข้างมีแดดนะคะ ต่อให้อาอากาศ สิบสี่ สิบห้า แต่พอมีแดดรำไรประมาณเนี้ย คนก็จะออกค่ะทุกคน สิบสี่ สิบห้า มีแดดแบบนี้ถือว่าอากาศดีของฝรั่งเขานะ
Guessing, guessing that might be a Catholic church.
น่าจะเป็น Catholic Church
Yes, I thought so.
ใช่ค่ะ Catholic
Just a little bit more fancy than the
ใช่
Church of England.
ใช่
Take the second exit at the roundabout onto Skipton Road, Glendon Terrace.
ลงเนินค่ะ ลงเขาค่ะ โอ้ ขอบคุณแสงแดดที่ให้ทุกคนได้ดู
Oh no, no, it's not.
วิวข้างทางสวยๆ ยังไม่ใช่ค่ะ บ้านเรือนก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน บ้านเมืองเขา
Second exit.
ค่อยๆลง ทุกคนดูนะคะ ดูวงเวียนเขานะ
What's that one?
รถในวงเวียนต้องไปก่อนเสมอนะคะ อืม อยากจะให้ประเทศเรา พูดขอพูดอีกทีแล้วกัน ที่อำเภอ
Take the second exit at the roundabout.
ที่อำเภอที่ดิฉันอยู่นะคะ มีวงเวียนอยู่หนึ่งอัน แต่ว่าคนใช้วงเวียนไม่เป็นค่ะ คนอย่างเช่น คิดว่าตัวเองมาจากทางโน้นนะคะ ก็คือคิดว่าตัวเองมาทางตรงก็จะไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันเป็นวงเวียนที่ใหญ่มาก ดิฉันอยากจะอยากจะไปยืนอยู่ตรงวงเวียนแล้วก็บอกให้ทุกคนรู้ว่า ไปแบบนี้นะ
After three quarters of a mile, take the second exit at the roundabout.
ให้คนในวง เวียนไปก่อนนะ หลาย ๆ ครั้งที่ลุงต้องการที่จะสอนสั่งสอนคนนะคะ แต่ว่าคือเห็นเขาดิ่งมา แล้วตัวเองก็ไปดิ่งอยู่ในวงเวียน คนที่จะตายก่อนคือดิฉันค่ะ เพราะว่าถ้าเขาพุ่งมาเขาก็ชนที่ดิฉันก่อน จนต้องบอกว่าลุงบางทีบางอย่างต้องปล่อยไป คือเราเราเปลี่ยนแปลงเขายากค่ะทุกคน ส่วนป้ายบอกว่าให้รถในวงเวียนไปก่อน ตัวนิดเดียวค่ะทุกคนมีทุกมุมถนนนะคะสี่สี่มุมเพราะมันเป็นสี่แยกนะคะ อันนี้ยังพูดถึงวงเวียนที่อำเภอดิฉันอยู่นะ มันเป็นสี่แยกนะคะ มีทุกมุมค่ะ แต่ว่าตัวหนังสือเล็กนิดเดียวค่ะ ทุกคนเล็กกว่าป้ายสีเหลืองนี่อีกอ่ะ แล้วคนก็ไม่มองหรอกค่ะ ไม่มองไม่เห็น พุ่งแบบโอ้พุ่งทะยานมากหลาย ๆ ครั้งที่ เราต้องไปจอดรออยู่ในวงเวียน ดิฉันอัดอั้นตันใจเรื่องนี้มากนะทุกคนคือขอพูดหน่อยแล้วกัน <laughs> ถ้าหากว่าใครเพื่อนๆที่เมืองไทยนะคะ ไปเจอขับรถไปเจอที่ไหนเป็นวงเวียนที่เมืองไทยอ่ะ คือเราเริ่มใช้วงเวียนเยอะแล้วล่ะที่เมืองไทย
After three hundred yards, take the second exit at the roundabout onto Skipton Road.
ช่วยกรุณาให้รถในวงเวียนไปก่อนนะคะ หลาย ๆ ครั้งที่ฉันมองเห็นแล้วโอ้ยคือบางบางครั้งคุณตาคุณลุงคุณป้าขับไปอยู่ในวงเวียนกำลังจะ ออกจากวงเวียน
Take the second exit at the roundabout.
ต้องชะลอจอดให้พวกรถสมรรถนะแกร่งไปก่อนค่ะ
Close the pub up.
อาจจะบ่นเยอะไปนิดนึงนะคะทุกคน <laughs> โอ้ยน้องวัวนอนสบาย เข้าสู่โหมดบ้านนอกแล้วค่ะทุกคนสวยงามจังเลยอ่ะ